ขำหนักมาก ก็อต อิทธิพัทธ์ ไม่เก็บอาการหลังริชชี่ร้องเพลงนี้ หลังจากเปลี่ยนสถานการณ์คู่จิ้นมาเป็นคู่จริงและเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้วก็ดูเหมือนว่าคู่ของก็อต อิทธิพัทธ์ ฐานิชและริชชี่ อรเนตร ดีคาบาเลสก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันเรื่อยๆ แถมทั้งคู่ยังคลั่งรักกันแบบหนักมาก โดยล่าสุดทั้งก็อตและริชชี่ได้ควงกันไปออกรายการหัวท้ายตายก่อน ทางช่อง Workpoint โดยมีบางช่วงที่ริชชี่จะต้องร้องเพลงในช่วงค้างคาวคาราโอเกะที่ริชชี่เลือกเพลงนางแมวกติกาคือใครได้เพลงยาวจะตกรอบ ใครได้เพลงสั้นก็ตกรอบได้เช่นกัน ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าก็อตขำริชชี่หนักมาก รูปแบบรายการคือในการแข่งขันแต่ละครั้งจะต้องมีดารานักแสดงมาเป็นผู้แข่งขันจำนวนครั้งละเก้าคน เพื่อแข่งขันในเกมจำนวนครั้งละสี่เกม ซึ่งจะสลับสับเปลี่ยนไป เป็นคัดเข้าผู้แข่งขันในแต่ละรอบทุกๆสัปดาห์ แต่ในละรอบผู้เข้าแข่งขันต้องพยายามแข่งกันด้วยการเดาใจทั้งตนเองและคนอื่นๆ รวมถึงการตัดสินใจการวางแผนและดวงที่จะต้องวิเคราะห์คิด และจัดอันดับเพื่อให้เป็นผู้เข้าแข่งขันที่ชนะเกมในตำแหน่งคนกลาง ให้ได้เมื่อมีแข่งขันในเกมเสร็จสิ้นแล้วผู้เข้าแข่งขันเป็นอันดับแรก หรือหัวแถวและอันดับสุดท้ายหรือท้ายแถว ในแต่ละเกมก็จะตกรอบจำนวนรอบละสองคนและจะถูกส่งไปนั่งเก้าอี้ข้างเวทีเพื่อดูและวิเคราะห์การแข่งขันในเกมถัดไปของผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ และหลังจากครบสี่รอบแล้วผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคนที่ชนะทั้งสี่เกม ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งคนกลาง จะเป็นผู้ชนะและได้รับของรางวัลที่ตนเองเลือกไว้ในช่วงท้ายรายการ